โอเคสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยู่กับช่องเท่ห์ไบค์เกอร์ Racing นะครับอีกเช่นเคยนะครับผม ก็มาอยู่ในโหมดของเจ้า JRS เหมือนเดิมนะครับผมก็มาในเรื่องของ เจ้าเรือนไมค์นะครับของ JRS นะครับผม อย่างที่เห็น นะครับ คือสภาพอายุการใช้งานก็ คือพอสมควรเลยนะครับ20 กว่าปีนะครับ ก็คือเป็นทุกคันนะครับผม JRS นะ ก็คืออันเนี้ยก็จะโดนพวก สายคลัตช์ พวกสายอะไรพวกเนี้ยมันก็เลี้ยวซ้ายทีเลี้ยวขวาที นะครับมันก็ ถลอก นะครับตามอายุการใช้งานเนาะ ก็เดี๋ยว ผมจะพามาเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ เขาเรียก เสื่อไมค์ นะครับผมเสื่อไมค์ แต่รุ่นอื่นก็น่าจะมีเหมือนกันของรุ่นอื่นแต่อันนี้เป็นของ Yamaha JRS นะครับ ก็ คือตัวเนี้ยนะครับผมใครที่ปั้นรถรุ่นนี้อยู่หรือว่า มีทั้งคนรู้แล้วก็มีทั้งคนไม่รู้นะครับปกติแล้วอ่ะ บางคนเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีตัวเนี้ยชุดนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ ผมมาบอกในส่วนของคนที่ไม่รู้นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางหรือว่าอาจจะเป็นประโยชน์ ประหยัดงบประหยัดเงินได้เยอะนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยนะครับไปซื้อนะครับมือหนึ่ง แต่เป็นของเทียมนะครับผม ก็อยู่ประมาณ 1,800 1,900 นะครับ ส่วนของแท้ก็อยู่ประมาณ 2,800 2,900 หรือว่า 3,000 บวก นะครับเพราะว่าแล้วแต่พ่อค้าแล้วแต่พื้นที่ด้วย นะครับผม ก็คือ ผมแนะนำนะครับ มันจะประหยัดเงินได้เยอะนะครับผมซื้อแค่ตัว เสื่อไมค์นะครับตัวแค่ตัวนี้มาพอนะครับ มาเปลี่ยน ก็ประหยัดงบได้เยอะเหมือนกัน เนาะ โอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน นะครับ ก็ ไขควงตัวเดียวนะครับผมเปลี่ยน ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเรือนไมค์อ่ะถ้ามันยังใช้ได้อยู่อ่ะ ผมแนะนำเลยซื้อมาเปลี่ยนดีกว่านะครับแต่ถ้ามันสายมันขาดหรือว่าข้างในมันเข็มมันหักอะไรเงี้ย มันก็ต้องตามนั้นนะครับเปลี่ยนต้องเปลี่ยน แต่นี่ของผมมันยังใช้ได้ดีนะครับมันยังดูสวยข้างในยังสวยอยู่แล้วก็สายไฟก็ไม่ได้ขาดอะไรนะครับ มันจะเป็นส่วนมากปัญหาก็คือที่เจอก็จะเป็นตัวเนี้ย นะครับก็คือถ้าใครซื้อมือสองหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องยกมาทั้งขา นะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้ เวลาขันออกแล้วมันรูดน็อตตัวนี้มันรูดนะครับพลาสติกมันเป็นพลาสติกไง อายุการใช้งานมันนานมันก็ขันไม่ออก มันก็จะรูดติดออกมาเลยขันไม่ออกอ่ะ มันต้องหัก ผมต้องอันเนี้ยผมก็ต้องได้หักออก หักตรงนี้ออกนะครับ ถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็เอามือถือนะครับ มาถ่ายรูปไว้แต่มันไม่มีอะไรเยอะหรอก มาถ่ายรูปไว้ว่าอันไหนสายไหนสายไหนสายไหนอย่างเงี้ย นะครับ แต่มันไม่มีอะไรเยอะ เนาะ แค่เปลี่ยนเนี่ยไม่น่ายาก ส่วนตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา295 บาทนะครับ295 บาทแล้วแต่พ่อค้าอย่างที่ผมบอกแล้วแต่พ่อค้าแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับผม ถามว่าคืองานอะงานมันก็ แทนของเดิมนะครับก็คือเป็นเทียมนั่นแหละนะครับแต่ว่าคืองานก็โอเค งานที่ได้ก็โอเคเลย นะครับผมในราคา200 กว่าบาท คืออันไหน save ได้ก็ save นะครับผมเพราะว่า บ้านรถแต่ละคันอะ ถ้าใครไม่ทำก็ไม่ใคร ถ้าใครปั้นก็จะรู้นะครับว่ามันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับผม และยิ่ง KR นะผมบอกเลยว่า อะไรแต่ละชิ้นนี่ เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องเลยอะไร เจ้า KR ผมเคยเห็นไปดูในร้าน ไปดูตามร้านตามอู่เงี้ยเขาทำโหหมดเขาบอกถามว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ หมดไป50,000กว่านะครับไม่ ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่เสร็จอ่ะยังไม่ได้เลยอ่ะ ก็คืออะไรก็น่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะ KR และอะไรหาง่ายด้วยนะ KR เพราะว่ามันเป็นรถเก่าจริงๆรถเก่าก็จริงอ่ะแต่ว่าคน ยุคนี้เขามันกระแสมันมาไงเขาก็เลยแบบพ่อค้าก็เลยแบบว่าหาอะไรมา จำหน่าย เยอะ ไม่ต้องไป หาตามหาแต่ของผมเนี่ยต้องตามหา เพราะมันเป็นรถที่รถนอกกระแสที่เขาไม่ค่อยเล่นกันนะ รถไอ้เจ้า JR เนี่ย ส่วนใครไม่มีมือถือที่ถ่ายรูปอย่างที่ผมบอกให้ถ่ายรูปนะครับใครไม่มีมือถือก็ มั่วตามผมเนี่ย แต่ถูกแน่นอนมั่วถูกนะครับไม่ใช่มั่วผิด เขียวดำน้ำตาล มีแค่นี้ครับผมมันไม่น่าจำยากอะไรนะผมว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละ โอเคครับผมคือยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อคลิปนี้ของผมนะครับมันจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแนวทางให้แก่ คนที่กำลังจะปั้นรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาดูว่ามันตรงไหมมัน balance ไหมนะครับ โอเคได้อยู่ครับ แล้วก็ใส่ไฟ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ ถ้าเรือนไมค์มันยังได้ยังใช้ได้ยังโอเคอยู่ก็ ซื้อมาเปลี่ยนดีกว่า นะครับประหยัดเยอะ ประหยัดเงินได้เยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกคนของทุกอย่างในรถเจ้า JR เนี่ยที่ผมเอามาปั้นเนี่ยนะครับ ก็คือ เด็ก ที่ว่า มีเงินไปโรงเรียนวันละ 40-50 นะครับก็ สามารถเก็บเงินซื้อของพวกนี้ได้นะครับเพราะว่า ของแต่ละชิ้นผมก็ไม่ได้เอาของมียี่ห้อหรือว่าของแพงอะไรนะครับ เพราะว่าสมัยตอนที่ผมเรียนตอนเด็กนะผมก็ ไม่มีเงินที่จะแต่งเหมือนกัน นะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ให้แก่คน อื่น นะครับผม โอเค โอเคครับผมก็คือคลิปเดินส่วนคลิปที่เดินสายไฟนะครับที่ทางมีคนขอมานะครับก็เดี๋ยว น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ จะเดินให้ดูนะครับผมแต่บอกก่อนว่ามันเป็นสายไฟเดิมนะครับเพราะว่าไม่ใช่ มาเดินสายไฟที่ว่าไล่เบาก็คือ เอาสายไฟที่ไม่จำเป็นออกเหลือแต่สายไฟที่จำเป็นนะครับเอาไว้ผมไม่ได้เดินแบบนั้นนะครับผมแต่ถามว่าเดินได้ไหมผมก็เดินได้แต่ว่า รถคันนี้ผมจะทำให้มันเป็นแนว ในรูปแบบของเดิมๆมากกว่าเพราะว่า ในส่วนของไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้นะครับผมจะทำให้มัน คงเป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมก็คือผมก็ได้ประกอบ เสร็จ แล้วนะ ก็ ในส่วนของอันเก่านะครับ ก็มันก็จะ สภาพก็ตามอายุการใช้งานนะครับ20กว่าปี นะครับผมเป็นทุกคันนะครับผม JR นะครับ ก็ได้ประมาณนี้งานเนาะ ถือว่าโอเคครับผม ในราคา295 บาทนะครับ ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อ 1,800 1,900 นะครับของแท้ก็ 2-3 พันนะครับ ก็ใครไม่มีงบหรือว่างบน้อยงบอะไรพวกนี้แล้วกำลังปั้นรถรุ่นนี้อยู่ก็ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อย นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ